เชียร์สนั่นพระเอกที่สมควรประกบคู่เชอรี่หลังยอมเล่นละครในรอบ 8 ปีวันนี้ในงานก็ยังได้เจอกับนางเอกตัวแม่อีกคนอย่างเชอรี่เข็มอัปสรที่มาร่วมให้กำลังใจนักแสดงบัวผันฟันยับในงานด้วย ซึ่งเชอรี่ก็ถือโอกาสบอกข่าวดี ยอมใจอ่อนกลับมารับเล่นละครอีกครั้งในรอบ 8 ปี และเตรียมจะ fitting ในวันนี้แล้ว แต่ยังขออุบไว้ก่อนว่าเรื่องอะไร เหตุผลที่ตัดสินใจรับละครเรื่องนี้ เพราะอ่านบทแล้วรู้สึกสนุก ตื่นเต้น และเห็นภาพตัวเองที่สามารถเล่นเรื่องนี้ได้ แต่ก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่ 6 เดือน และเป็นบทบาทที่ตัวเองยังไม่เคยเล่นมาก่อน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว สะท้อนสังคมปัจจุบัน และได้ประกบพระเอกรุ่นน้องด้วย และเตรียมจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้ด้วย หลังจากหายไป 8 ปี เชอรี่ยอมรับเลยว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักแสดงหน้าใหม่ และคงต้องมีการเคาะสนิมทำการบ้านและเวิร์กช็อปกันหนักพอสมควร ซึ่งหากพูดถึงนางเอกมากฝีมือ นางเอกเพชรเม็ดงามวงการบันเทิง และระดับแถวหน้าของเมืองไทยต้องมีชื่อเชอรี่เข็มอัปสรที่สร้างสรรค์ผลงานละครมามากกว่า 30 เรื่อง แต่ระยะหลังเชอรี่เบรกงานละครลุยงานส่วนตัว ก็ยิ่งทำให้แฟนๆคิดถึง และลุ้นอยากให้เธอใจอ่อน กลับมารับงานละครอีกครั้ง ด้านเชอรี่ก็ยอมรับว่ามีติดต่อมา แต่ต้องรอลุ้นและดูบทที่น่าสนใจ และงานนี้แฟนๆต่างลุ้นและตื่นเต้นว่า ใครจะมาประกบคู่กับเชอรี่ในงานนี้ โดยแฟนๆเปิดโผสีพระเอกที่ชื่นชอบแสดงคู่กับเชอรี่ว่ามี 1. พี่อู๋ธนากร ชอบมาคือบทไก่กับติ๋ม 2. สมาร์ท แม่ค้าขนมหวาน ทาสรัก 3. ชาคริต จำเลยกามเทพ เรือนไม้สีเบจ แอนดริว แต่แล้วก็มีข่าวมาว่าเชอรี่เข็มอัปสรใจอ่อน ลงละครค่ายคุณนกจริยา ประกบพระเอกรุ่นน้องที่ห่างหายละครไป 2 ปี fitting วันนี้ งานนี้แฟนๆ ก็แห่เดาว่า ถ้าตามที่บอกรุ่นน้องไม่มีละคร on 2 ปี โป๊ปเข้าข่ายสุดลุ้นๆ เชอรี่โป๊ปแน่เลย ถ้าเป็นค่ายพี่นก รักต่างวัยไหมแต่ถ้าโป๊ปเล่นเป็นรุ่นเดียวกันได้นะ อยากรู้เลยเรื่องอะไรทำให้พี่รี่ยอมรับเล่น แต่ลงค่ายพี่นกคงไม่ถ่ายทำช้านะครับ ค่ายนี้ได้นักแสดงดีๆตลอดเลยนะ ช่องหลังๆลุ้นมากเรื่องอะไร และอยากให้เป็นพี่โป๊ปจริงๆ อยากเห็นคู่นี้ และอยากให้พี่โป๊ปมาเล่นละครใหม่เร็วๆ ค่ายนี้กลัวบทอย่างเดียว ขอสนุกๆนะคะ อุตส่าห์ให้พี่รี่กลับมาเล่นทั้งที